จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องอึ่งแต่งตัวหญิงไปหาหวานใจ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ หวานใจของน้องอึ่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไหนอะ มาแล้วติง
ฮัลโหล
มาแล้ว
มาแล้ว อุ้ย ทำไมไม่ใส่กางเกงให้ดีๆ
อะไร สะพายไง
ไม่ใส่ ไม่ใส่กางเกงให้ดีๆล่ะ
กางเกงนี้แหละดีแล้วเนี่ย
เออเชงเงอดู ดอกเดียว
เป็นไงแซ่บปะ
รสแซ่บ ต้องมีค้อนอ่ะต้องมีค้อนอ่ะ
ชอบไหม ทำไมอ่ะ
ตอกตอกตอก <laughs> ชอบ
พี่
ครับ
โอ้โหพี่แต่งตัวน่ารักจัดอะ
อุ้ยขอบคุณนะ
ตรงสเปค ตรงสเปคทุกอย่าง
เฮ้ย ตาถึงนะเราเนี่ย
ตาถึงนี้พี่
โลก
พี่ชื่ออะไรนี่
ชื่ออึง
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออึง
นี่แฟนพี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงเขาอ่ะดีหูตัช
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เมื่อกี้เขาถามว่าแฟนหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ไม่ใช่หรอกนะเราเป็นพี่น้องกัน
เอา
อึ้งไหน
นี่น้องอึ่งกู
จ้ากว่าถึงไอเนี้ย
เนี่ยน้องอึ่งน้องอึ่งกู
โอเคครับ
นี่
อะไร
วิ่งหนีไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
จะอวดไงจะเอาไปอวด
เฮ้ยจริงเหรอ
อวดไอ้น้องใช่ ไอ้จัดต้องใส่เต็มแล้ว
โคตรดีอ่ะอันนี้มันขับชิดขวาใช่ปะวะ
ใช่ใช่ใช่ชิดขวาแต่ประเทศนี้คนชอบขับซ้ายอ่ะสวนเรามาเราชนตุ่ม
เออ ใช่ใช่ เป็นอะไรวะบอกชิดขวาชิดขวาไงเว้ย เออนี่ไง
อุ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย บันไดมันก็แข็งแข็งอ่ะ
ไอ้ตาบ้าเขาเกือบตาย
<coughs> อ้าว
โอ้ my god
โอ้ my god เจ็บไหมอ่ะตาเอง เอาตาเอง อ้าว ตาเองกู เอ้า ตาเองไปไหน
นู่นกระเด็นอยู่นู่นเลย
โอ้ย
เล่นอยู่นี่
ตกใจหมดตาเองหายอ่ะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
เกือบตาย นี่คือตายนะ
มันขับรถคนละเลน มันขับผิดเลนอ่ะ โถ
ไอ้บ้าเอ๋ย
โถ ไอ้บ้าเอ้ย
จะไปไหนกันต่อดี
ไปไหนอ่ะมันจะรีแล้วอู้สวัสดีพี่หัวเขียว
เอา
เอ้ย
อะไรอะไร
มันจะตายอ่ะ จะตาย
โหลพี่สวัสดีครับพี่หัวเขียว
<laughs>
สวัสดีครับพี่หัวเขียว
ครับพี่
ครับให้
ครับพี่ พี่
ครับออส
ฮะ
อะไรนะครับ
พี่รู้ชื่อผมได้ไงอ่ะผมชื่อออนนั่นน่ะ
ผมเดาดูจากหน้าก็รู้แล้วความหล่อเหลาอะไรเงี้ย
รออะไรอ่ะ
คนหล่อมักชื่อออส
ของจริง ทำไมพี่คนนี้เขาไม่ใส่กางเกงในให้ดีพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้กางเกงหลุดตูดเนาะฮิปฮอปอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เยสดิจัด
ใช่ค่ะโคตรดิฟอ่ะกระกระเปล่าเปล่า
เป็นไร
เป็นแรปเปอร์ครับ
อ๋อ
แรปเปอร์
ใช่ครับ ยะยะ อุ้ยตอก อุ้ยตอกเฉย
ตอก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 อยู่ดีๆก็ตอก
จริงเรามาตอกกันเถอะ
เออเออ
อึบอึบอึบ
แต่ชีวิตจริงหัวแตกแล้วน่ะ
เออ อุ้ยโคตรหวานจัด
เออเอามองไม่เห็น
หวานใจเขาคิดว่าเราเป็นผัวเมียกันหมดแล้วนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
เจง
แต่จริงๆเราไม่ใช่เราเป็นพี่น้องกันนะ
บ้าเอ้ย อ้า
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
มาขายของอยู่อีโคครับ
อย่าต่อยจะตาย
ไปได้ไหมไปหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้เอายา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 
เจ็บอ่ะ
เอายาเอายา
เจ็บอ่ะ
เอายาเอายาไป
เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ เจ็บ อะไรวะ
เอาคนผิดก็ผิด
ไหน
5 นาทีโลกก็จะแตกแล้วฮะ
ตาเองทำเสียงแบบวัยรุ่นบ็อกซิ่งทำดี
ยังไงเราทำไม่เป็นน่ะ
<coughs> บอกว่า รักน้องอึ่งนะครับจุ๊บ
อ้า อืมไม่เคยทำ
จริงเหรอ
ไม่เคยทำแบบจุ๊บมั่ว
เดี๋ยวเราขอทำเองเรา เคยเห็นเด็กเอ็นในแบบอีกประเทศหนึ่งเขาทำอย่างนี้เดี๋ยวเราทำแบบ
ทำไงอ่ะไม่เคยทำเสียงแบบนั้นเลย
<coughs> นี้ต้องเต้นเบาๆแล้วก็ต้องบอกว่า ต้องทำเสียง ต้องทำเสียงแบบมีลมอ่ะ <gasps> อมลมแบบนึง
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูเราเป็นตัวอย่าง
โอเค
พี่ชายชื่ออะไรคะ
ชื่ออื่นค่ะ
ชื่ออึ่งอะไรเอาชื่อถามนี่
อ๋อ ชื่อไทม์ครับ
<gasps> เอาใหม่1 2 3
ครับ
รักพี่ไทม์นะคะจุ๊บ เป็นไงได้ปะ
อ๋อได้
อุ้ย
เอ้ยมาดูแล้ว
ขึ้น เลยเหรอขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลย
มา
รักน้องอื่นนะครับจุ๊บ
โอ้ยนี่มันคนละ feel กันเลยนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่แบบนี้เหรอ
บ้าเอ้ย จุ๊บอ่ะจุ๊บต้องแบบ
อืมอืมอืม
<laughs> ไม่ใช่
อืม
ต้องเลียบริมฝีปากตัวเองก่อนแบบ
เ
แล้วก็
ด็ด
ทำให้มันแฉะ
เด็ด
แล้วก็ต้องแบบ
เด็ด
<laughs> อันนั้นจะอ้วกเหรอ หิวข้าวหรือยังอ่ะ
ไหน เดี๋ยวแล้วครับอยากกินแกงงูสิง
นี่ติงเขาให้เขาทำมา เลยนะเขาทำให้ติงอ่ะ
อุ้ย อร่อยมากเลยครับ
งำงำงำ อร่อยปะ
อร่อยครับ
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ใช้ใจทำเลยนะเว้ย
เฮ้ย ป้าอร่อยกว่าจานอื่นเลยไอ้ป้าเอ๋ย
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ถ้าตีมูลค่าก็ไม่ต่ำกว่า3 ล้าน
โอ้ my god
จากปกติ3,000
อุ้ย
โอ้ย
หนาวหนาวอ่ะหนาว
หนาวหนาว หนาวเหรอ ไม่ใช่
หนาวอ่ะหนาว หนาว
หนาวหนาวหนาว
หนาวตอกแล้วว่ามันต้องกอด
มาเร็วมาเร็วมา อ๋อตั้งก่อ
หนาวอ่ะหนาว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหนาว
มาครับมาครับอืม
หนาวอ่ะหนาวอ่ะ
เออ
ปะออกแล้ว